เอาละครับ สวัสดีนะครับ ผมอยู่กับผม CaptainTH อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็นี่ก็เกม Ragnarok Mobile นะครับ Eternal Love นะฮะ โอเค วันนี้นะครับ อย่างที่ผมได้พูดไปเมื่อคลิปที่แล้วว่าผมเนี่ยจะรีวิวการ์ดอุลตร้าแมนนะครับผม เออ แล้วอ๋อไม่ใช่การ์ดอุลตร้าแมนขอโทษ รีวิวการ์ด อ่า Hydra นะครับ ผมก็ไปซื้อ Hydra มาแล้ว หนึ่ง ใบนะครับ คือจะซื้อสองใบก็ยังลังเลอยู่ว่าเออมันมันดีแค่ไหนพอที่จะแบบเสียเงินทั้งหมดในตัวคือผมมีอยู่ยี่สิบกว่า M พอที่จะเสียเงินทั้งหมดในตัวเพื่อไปซื้อมาไหม ก่อนที่จะไปทดลองการ์ด Hydra เนี่ย เดี๋ยวผมจะเอาการ์ด Hydra ออกก่อน แล้วเดี๋ยวเราไปดู damage กันตอนนี้เนี่ยของที่ผมกินก็คือไอ้นี่นะครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะกิน Strength B ด้วยนะครับ เอาแบบ จัดหนักจัดเต็มนะครับผม แล้วเดี๋ยวไปดูกันว่านะครับอ๋อผมกินผิดนะฮะว่ามันจะ work แค่ไหนมาดู status ของผมก่อนแล้วกันนะครับ ตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้ buff อี ดี พี นะครับ แล้วเดี๋ยวถ้า buff อี ดี พี ไปเนี่ย จะเป็นเท่าไหร่นะครับผมจาก สี่พันเก้าร้อย นะครับ พอ buff อี ดี พี ไปก็คือ หกพันสองร้อย นะฮะ แล้วก็ถ้า buff มีดพิษด้วย ก็จะเป็น หกพันสามร้อย นะครับผม ส่วน rune ที่ผมอัพเนี่ยมาดูกันนะครับ ดูจากตรงนี้เลยแล้วกันนะฮะ rune ที่ผมอัพเนี่ยจะเป็นอ้าว ทางด้านของ Attack ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ และก็เป็นทางด้านของ Attack Flat เนี่ยอ่า Flat เนี่ยนะครับ เกือบ สี่ร้อย สามร้อยเก้าสิบสี่ มีรีไฟอีก หนึ่งร้อยสามสิบ กว่า ตีขนาดกลาง เจ็ดจุดห้า นะครับ ก็คือเต็มแล้วตีกึ่งมนุษย์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้มีฮิต ยี่สิบห้า นะครับ เท่าที่พอจะหาได้นะฮะ ส่วน crit damage ไม่จำเป็นต้องอัพนะครับ เพราะว่า Grimtooth ไม่ได้ใช้ crit damage ของสวมใส่ แต่ crit ของมันเนี่ยมาจาก skill ล้วนๆอ่ามาจาก rune ล้วนๆ ดังนั้นเนี่ยถ้าอัพ rune เต็มทุกจุดของ Grimtooth แล้ว ไม่มีอย่างอื่นให้ให้เพิ่มแล้วนะครับ ผมไปเพิ่ม Attack อย่างเดียว อ่ะ เดี๋ยวจะไปกันเลยนะครับ ไม่ได้ลง เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ได้ลง พี วี พี นานแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าตอนนี้โลกของ พี วี พี เป็นยังไงนะ เดี๋ยวผมขอใช้ ลื้อฟื้นนะครับ แป๊บหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวขอตั้งตัวก่อน โอเค อันนี้น่าเป็น Crusader ถูกไหม ครับ เดี๋ยวนะ ผมไม่ชินกับการเล่นในคอมเท่าไหร่ หก เดี๋ยวนะ <laughs> หกหมื่นแล้วตายเลยเหรอ โอเคเมื่อกี้มัน แปดหมื่น นะครับ แต่ไม่รู้ไอ้ดอก แปดหมื่น นั้นมันไม่น่าจะคลิถูกไหมนะครับ เราต้องหาเหยื่อรายต่อไปนะ โอเค เราเจออัลเคมิสแล้วนะ เป็นคู่ปรับของ Assassin นะครับ อันนี้คือแสนสอง แต่อันนี้ไม่น่า คือยังไม่น่าจะ โอ้วิ่งไปก่อนฮะ แสนสองนี่น่าจะยังไม่คลิถูกไหม ถ้าคลิน่าจะแรงกว่านี้นะครับ Crusader ตัวนั้นเขาบางมากเลยนะครับ เลือดแค่แสนกว่าเองครับ เอามาดูเลือดผมก่อนแล้วกันนะ แสนสองนะครับ โอเค เราเห็นคนอยู่ตรงนี้แล้ว ชืบ ความแหลกนี่มันอะไร อันนี้คือมิดหรืออะไรวะ โห มีคนรวยครับ อยู่ในนี้เป็นคนรวย โอ้โห สองหมื่น จังเบาอ่ะ อันนี้คิคือห้าหมื่น ผมปาพิษติดไปเนี่ย โอเค เขาถึกมากครับ ด้วยความที่ว่าจอเกราะผมเนี่ยรวมกันทั้งตัวเนี่ยไม่เต็มนะครับ คือมันไม่ ไม่เต็มร้อยอ่ะ ซึ่งสายนี้จะทำให้เต็มร้อยก็ยากมาก คือต้องมีพวกเสื้อเจาะเกราะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อาวุธ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรพวกนั้นนะนะครับผม เฮ้ย ไม่ตายแฮะ ไม่ตายหรือไม่โดนวะ ดอกแรกมันไม่โดนด้วย อ่ะ damage ที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับ โอ้โห Crusader นี้ ตัวเรืองแสงจน เรามองไม่เห็น โอ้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  ดอกเหลืองเนี่ยถ้าปั๊มใน พี วี พี มันเขาเรียกว่าอะไรนะ เอาวิ่งหมดแล้ว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ผมลืมนะครับผม ผมลืมการ์ดสำคัญนะ ที่จะใช้ใน พี วี พี แค่นี้ไม่คลินะฮะ แสนกว่า ยังไม่ได้ลองใส่ Hydra เลยนะ แต่เดี๋ยว ผมแป๊บหนึ่ง ผมจัด skill มาก่อน โหแสนกว่า แต่ว่าเรา โอ้มันวิ่งว่ะ เขาติด Steel Body นะ ถึกมากครับ แบทไม่โดนหรอก อันแน่ ยาพิษเราจะหมดแล้วว่ะ โอ้โอ้ อันแน่ เอาเรื่องว่ะผู้ชายคนนี้ โอเค เดี๋ยวผมไปใส่ การ์ดก่อนฮะ โอ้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  เฮ้ย อ๋อ อ๋อ ไอไอหน้ากากใหม่แม่งโกงว่ะ ใน พี วี พี อ่ะ นึกออกไหม คือฮันใส่แม่งแบบยิงแล้วติดฟอสดอกแรกอ่ะ โคตรขี้โกงเลย โอเค เดี๋ยวผมแป๊บนึงนะ มาลองการ์ด Hydra กันนะ ว่ามันจะดูแบบดูแรงขึ้นประมาณไหน ซึ่งผมคิดว่ามันก็คือมันต้องแรงขึ้นอยู่แล้วแหละนะครับ แต่มันมันจะแรงขึ้นประมาณไหนดีกว่านะ หึ เขาวิ่งเหรอ หรือไงวะ หายไปไหน โหถึกมาก นี่ปายาพิษแล้วนะ เอามัวแต่ดูเมจด้านบนไม่ได้ดูไอ้ตัวนี้หลอยเรานะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ แต่ว่ามันต้องเล่นให้คล่องกว่านี้ ไอการใช้ พวก backslide นะครับ แล้วก็กดขุดอะไรพวกนี้มันต้องคล่องกว่านี้เยอะเลยนะ คือผมยังไล่ค่าโลกไม่ได้เลย แต่จริงๆมันก็ไม่ได้ง่ายที่จะทำด้วยนะ เพราะมันก็มีจังหวะหน่วง คือ backslide มันจะอืดๆอ่ะ นึกภาพออกไหมนะครับ แล้วก็ถ้าอยากจะ แรงกว่านี้หรือแบบฆ่า Crusader ได้ ผมว่าต้องทำของจอเกาะร้อยโดยที่ไม่ต้องพึ่ง combo มันทำ combo ไม่ได้อยู่แล้วแหละนะครับ คือมันต้องแบบ ทำของเจาะเกราะร้อยอย่างแบบ คือถ้าใน Guild War มันไม่เหมาะ เพราะว่า Guild War มันเน้นตายยากนะครับ แต่ว่าถ้าใน พี วี พี เนี่ย การทำเจาะเกราะร้อยมันก็โอเคนะครับ คือเนี้ยสายนี้รวมกันก็สี่สิบถูกไหม เสื้ออาจจะเจาะเกราะสักสิบห้า เป็นห้าสิบห้าแล้วนะครับผม อาวุธอีกสักสิบห้า นะครับ เป็นเจ็ดสิบแล้วนะครับผม คุณเพิ่มอะไรได้อีกนะครับ ก็อาจจะเพิ่ม อ่าหมวกเขากวางนะครับ เป็น เจ็ดสิบห้า ใส่มูนักดาวนะครับ เป็น เก้าสิบ เหลืออีก สิบ หาจากไหนนะครับ ถ้าเทพขนาดนั้นก็อาจจะแบบหน้ากากติดออฟจอเกราะอะไรแบบนี้ มันก็ดูจะแบบต้องเทพเวอร์เกินไปเนาะ เอาสักแบบ แปดสิบ ผมว่าก็แรงแล้วแหละนะครับ ไม่ต้องแบบร้อยหรอกนะฮะ แต่คืออันนี้ก็เป็นวิธีที่มันยังสามารถเพิ่ม damage ได้ นะฮะ ส่วน status ที่ผมอัพนะครับ จะเป็นประมาณนี้ก็คือ จะถามว่าเออทำไมผมอัพ strength น้อยนะครับ ก็เพราะว่า ต้องการตายยากมากกว่าที่จะตีแรงนะครับ คือตีเนี่ยมันก็แรงระดับหนึ่งแล้ว คือถ้ามันติด cri ก็อย่างที่เห็นก็คือพวกตัวบางๆอย่างฮันนะครับ หรือว่าอย่างพวกแอดด้วยกันอะไรพวกนี้เนี่ย คือโดนขึ้นหลักแสน แล้วถ้าติด cri สามแสนคือตายแน่นอนนะครับ แล้วก็ wizard เนี่ยติด Energy Code โดนสองทีก็น่าจะตาย ยกเว้นว่าของจะเวอร์มาก จริงๆอย่าง wizard คน ที่เขาใส่ชุด อ่าสัตว์ประหลาดอ่ะ คือคนที่จะใส่ชุด costume สัตว์ประหลาดได้เนี่ย มันต้องนอกจากดวงดีต้องรวยประมาณหนึ่งเลยนะเว้ย คือค่าเฉลี่ยของคนที่เปิดได้ชุดสัตว์ประหลาดคือประมาณ เจ็ดสิบ กล่องนะครับ จากที่ผมดูในกิวผมเปิดนะ เจ็ดสิบ กล่อง กล่องละ สิบแปด เหรียญ เหรียญละ สี่ บาทนะครับผม ลองคูณดู มันจะเป็นกี่บาท เจ็ดสิบ คูณ สิบแปด คูณ สี่ นะครับ ก็ประมาณ ห้าพัน บาทนะฮะ นี่แค่ costume ที่ไม่บวกอะไร แต่สามารถ <laughs> จ่ายตังค์เพื่อซื้อได้เนี่ยก็ต้องแบบ มีของอย่างอื่นแหละ ผมว่านะฮะ เขาก็จะถึกประมาณนึง อ่ะทีนี้นะครับ status ผมก็จะประมาณนี้นะฮะ item สวมใส่อื่นๆก็แบบนี้เนาะนะฮะ อันนี้คือเน้นแรง แต่ถ้า guild war มันจะเป็นอีกเซตหนึ่งที่เน้นถึกนะครับ มันก็จะตีเบากว่านี้ลงไปอีกนะครับ อย่างพวกหน้ากากกอบลิน คนใน guild war ก็จะทำของถึกเข้ามาด้วยกัน แต่ guild war มันไม่ได้เราตีคนเดียวไง มันยังมีคนอื่นเสริม damage เข้ามานะฮะ หรือว่า เราไม่ต้องขนาดที่ว่าทำให้ เขาตายทันทีนะ แต่ว่าอย่างที่บอกมีคนอื่นเสริม damage เข้ามา ตอนนี้เนี่ยมันยังไม่แรงชัดเจนเท่าไหร่นะครับ อาจจะต้อง เป็น patch หน้าของ Assassin ด้วยที่มีอย่างอื่นเข้ามาเสริมเพิ่มเติมอีกทำให้สามารถเพิ่มความแรง ขึ้นได้อีกนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณนี้ไปก่อนนะฮะ อย่างที่บอกนะครับผม บัตร tier ใช้ยาวๆ ยัน patch หน้าก็ยังใช้อยู่ ดังนั้นนี่ ใครทำไว้ก็ดีนะครับ ช่วงนี้ผมพยายามประมูลบัตร tier ที่ติดออฟจอเกาะอย่างต่ำสิบอยู่นะฮะ เพราะว่าคือมันไม่ใช่แค่เอาลง พี วี พี หรือ Guild War แต่ว่าเดี๋ยวคุณได้ใช้ในการฟาร์ม ฮาร์ปี้ด้วยนะครับ ก็ทำทำไว้นะฮะ อ่ะลากันไปก่อนครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ คลิปนี้ก็อาจจะดูแบบ เลื่อยเปื่อยไปนิด แต่ก็ เอาถือว่าเป็นการ คลิป พี วี พี แล้วกันนะฮะ แล้วก็ test การ์ด Hydra ไปในตัว ถามว่าคุ้มไหม ส่วนตัวผมมองว่าโอเคนะ สำหรับคือมันอาจจะไม่เห็นชัดมาก เพราะมันเราไม่ได้ตีคนเดิมๆไง นะ มันก็มองเห็น damage ยาก แต่ว่า ก็ดูจากเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย เป็นที่น่าพอใจนะนะครับผม คือด้วยความที่มันไม่มีการ์ดอื่นที่เสริมความแรงได้แล้ว ซื้อมาไว้สักใบหนึ่ง ก็โอเคครับ คืออย่างน้อยเนี่ย ไม่เป็นชาวเกาะนะครับ ในกิลด์นะฮะ ลง guild war เนี่ยเราก็ต้องทำอะไรได้บ้างนะ ไม่ใช่แบบว่าไปเกาะคนอื่นในกิลด์เขา win ไป เรื่อยๆนะฮะ ต้องเรียกว่าหาจุดหมายให้ตัวเองในมุมมองผมแล้วกันนะฮะ โอเคลากันไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าผม สวัสดีครับ